ใช้เวลาสนุกกับ Honda หัวฉีด PGM FI ทุกรุ่น Come on let's have fun โอ้โหตอนนี้นะฮะนิกกี้นายเฟลลี่อยู่ที่โคเดทาวนะฮะที่โคเดทาวนะฮะมีร้านอาหารเกาหลีเต็มไปหมดเลยนี่ร้านนี้ก็มีของขายเยอะมากด้วยเดี๋ยวข้ามมาดูกันดีกว่า Let's go <S Woo! Yes, อ้าวพี่เป๊กผลิตโชคนิกกี้ไนน์เฟรนลี่นี่พี่เป๊กมันทำอะไรที่โคเรียทาวฮะพอดีวันนี้มาทำข้าวกับเพื่อน,อนที่ร้านตรงข้ามหนึ่ง<ว>หิวข้าว <c oughs> อยากมาทำพิซซ่าเกาหลีอ,อยากให้พี่เป๊กเนี่ยสอนนิกกี้ทำพิซซ่าแล้วก็กินข้าวกับพี่เป๊กด้วยได้ไหมคะ <c oughs> ได้ได้ได้โอเคงั้นให้ไปด้วยกันแล้วกันพี่เป๊กผลิตโชคอาคานจิกะในช่วงเพื่อนซีที่ประจำ นายเจ้านายเจััอันนี้นะครับชาชินีมกับมาดามนะครับเป็นเจ้าของร้านที่นี่นะครับนี่โจ๊กนะครับแล้วนี่ก็พี่บุ๊กนะครับพี่โจ๊กับพี่บุ๊กนะฮะมารู้จักแล้วก็มาสนิทกับพี่เป๊กได้ยังไงฮะก็รู้จักผ่านเพื่อนอีกทีครับผมรู้จักความพร้อมกับ พที่กอลากานนี่ครับเป๊กปมนัทครับเป๊กพอดีก็เลยเหมือนแบบว่ามีพี่ๆแนะนำให้รู้จักกันก็เลยเหมือนสนิทเป็นกลุ่มเดียวกันประมาณนั้นแล้วทำไมพวกพี่เนี่ยถึงเลือกร้านนี้เป็นร้านประจำของพวกพี่เลยอร่อยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมาดั้มนะครับก็ใจดีมากๆครับก็เลยติดใจร้านนี้ครับอยากกินพิซซ่าใช่ไหมครับอยากกินมากอยากทำใช่ไหมครับครับผมงั้นไปยกเตามาถ้าเกิดพร้อมแล้วนะเดี๋ยวพี่จะ เชนมาดามาสาธิตวิธีการทำพิซซ่าโอเคได้เลยรค,ครับออพี่แบ๊กพี่จากเกาหลีค่ะครับก็ภาษาเกาหลีพ่าจอ์นพาจอ์นค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราวมิตรภาพระหว่างพี่เป๊กกับเพื่อนๆกันดีกว่าพี่เป๊กเนี่ยนิสัยใจคอเป็นยังไงฮะใ,ใจดีนะมองโลกในแง่ดีดพี่โจ๊กเนี่ยนอกจากจะเป็นดีเจสุดฮอตแล้วเนี่ยยังปลื้มพี่เป๊กอีกด้วยเพราะพี่เป๊กเนี่ย,เป,เ,ยเป็นคนพูดได้หลายภาษาเลยใช่ไหมฮะพี่โจ๊กพูดภาษาเกาหลี<า>เก่งมากครับประลรับโทรศัพท์ปึ๊บ ไฮวช่วย่วน้ำซิมียมือศิษ์แปลว่าอะไรครับพี่ไม่มีความหมายครับมีความหมายแค่คำแรกามั่วมัวอีกเรื่องหนึ่งที่น่าปลื้มเลยนะฮราพ่อพี่โจ๊กเนี่ยบอกว่าพี่เป๊กเนี่ยร้องเพลงเพราะมากใช่ไหมพี่โจ๊กจำได้ไหมที่แบบว่าไปกินข้าวกับพ่อเป๊กแล้วเป๊กร้องเพลงให้พ่อรัาโอ้พ่อปลื้มมากเออให้พเลยที่จาได้เพลงนึงก็คือเพ seven days อง เทฟเดวิด์ะ<ห>นะครับคือเหมือนแบบมันมันเป็นเพลงแบบสำเนียงคนดำแล้วร้องย, <หอ S 1> ยากมันจะรัวรัวรัวแบบพอร่อยเอ่อรัวรัวครับเป็นแบบลองอะ through to it must battle past train some have been called way a a โอ้โาแว่านอกจากจะร้องเพลงเก่งแล้วก็น่ารักขนาดนี้นะฮะเขาบอกว่าพี่เป็กเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวเนี่ยเนียบที่สุดอีกคนหนึ่งเลยใช่ไหมฮะพี่บุ๊กก็เป็นคนแต่งตัวถูกกาลเทศะนะอย่างสมมติวันนี้ฝนจะตกอะไรเงี้ยคือก็มีการระวังตัวที่ดีก็คือถ้าฝนตกก็คือใส่กางเกงพับขานิดนึงอะไรเงี้ยค่ะในความเนียบนะฮะ <c oughs> ยัง แฝงความซกมกอยู่ข้างในนอนพื้นได้เจอหมาข้างถนนก็แบบลงไปกอดได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบวันนั้นเขาก็แต่งตัวแบบดีมากนะจริงๆวันนั้นรู้สึก,กรักหมาขึ้นมาครับแบบว่าลงไปแบบเล่นกับมันอะไรอย่างเงี้ยถึงพี่เบ๊กนะฮะจะหล่อขนาดไหนร้องเพลงเพราะขนาดไหนแน่นอนนะ,ะทุกคนเนี่ยจะต้องมีความลับใช่ไหมครับพี่บุ๊กเขาหน่อยว่าเขาปากไมากแต่จริงแล้วคือเขาไม่ได้ปากเหม็นเลยนะแต่เขาจะต้องหน่อยตลอดเวลาว่าเดินมาอย่างเช่นไปถ่าย MV ววันนั้นเดินมา เธอเธอฉันปากเหม็นไหมแล้วก็มาแบบแให้ดูงเแบบเหม็นหรือเปล่าถึงขั้นไปปรึกษาหมอปรึกษาหมอเลยแล้วตกลงมีปัญหาอะไรไหมฮะมีอะไรบ้างคือเราจะต้องเล่นบทซึ้งกับนางเอกใช่ไหมครับแล้วแบบมันต้องแบบใกล้มากเธอจะจูบเลยเราก็ต้องไปเช็คก่อนนิดนึงเราก็จะต้องแปลงปันก่อนบนปาก แล้วที่รู้มาอีกอย่างว่าพี่เป๊กเนี่ยต้องให้หมอเนี่ยเอาตุ่มอะไรออกจากคอเลยใช่ไหมพี่จนหมอบอกว่าอ๋อทุกคนเนี่ยมีกลิ่นปากอยู่แล้วครับเพราะว่าจะมีตุ่มอะไรก็ไม่รู้อยู่ในคอครับซึ่งเขาก็จะหน่อยมากบอกคุณหมอครับเป๊กมีเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอเอาออกให้หน่อยครับนอกจากหมอเอาให้ไม่พอเขาบอกว่าพี่เป๊กเนี่ยเอาตุ่มออกบ่อยจนกระทั่งเอาออกเองได้เลยใช่ไหมฮะ เขินพ ok> ี่โจกเนี่ยประทับใจอะไรในตัวของพี่เป๊กผลิตโชคคนนี้ไหมเขาเป็นคนจริงใจไงถ้าบอกเวลาอยู่กับมันก็รู้สึกเหมือนแบบสบายๆไม่ต้องอะไรมากนะฮะทุกคนรู้เนาะว่าเขารักเพื่อนใช่แต่เขาก็ไม่ได้รักแค่เพื่อนไงคือเขาก็รักแม่เพื่อนด้วยอ่ะคืออย่างเช่นวันปีใหม่อะไรเงี้ยเราก็งงเหมือนกันวันเกิดแม่เราเอาของขวัญมาให้อะไรเงี้ยซึ่งเขารักคนรอบข้างเพื่อนด้วยเนาะมีปัญหาอะไรก็สามารถแบบว่าปรึกษาได้นะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษาได้ดีก่อนจากกันวันนี้นะฮะนิกกี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วก็คอนเสิร์ตดีๆนะฮะมาฝากพี่เป็กพี่บุ๊คแล้วก็พี่โจ๊กแล้วก็เพื่อนๆชาวสัมวันคันุกะด้วยกับมหากรรมคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่นะฮะ Honda าคลิกไอเลกเก้ออเนอร์ร็อกนะฮะซึ่งจะจัดขึ้นที่ชะอำนะฮะศิลปินที่ไปนะฮะเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็น Big a s s สซิกซี่อีมอเดินะฮะสําหรับแนวเลกเก้นะฮะจะมีเท็ดดี้สกาแบร์แล้วก็ Honda เว้นบักนะฮะตามด้วยชื่อและนามสกุลนะฮะส่งไปที่480266นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจรายละเอียดนะฮะเพิ่มเติมได้ที่ w w w g m m t v gmmtv r com แล้วเจอกันเสาร์หน้าที่จะอัพนะจ๊ะตอนนี้นะฮะพวกเราขอโซยก่อนละกันแต่ว่าคำว่าโซยเนี่ยภาษาเกาหลีเนี่ยแปลว่าอะไรครับพวกพีพๆมมาชิเกชีเซย์คือเซย จังเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทานอาหารเกาหลีกับมิกกี้อิ่มแล้วเนี่ยพี่ภาคนะฮะเขามีกิจกรรมมันๆรอเพื่อนๆออยู่นะครับไปเจอกับพี่ภาคกันเลย